โอเคนะฮะเรามาต่อข้อ ยี่สิบหก ถึง สามสิบ นะครับ มาต่อกันเลยนะฮะข้อนี้ถ้าเราดู choice ก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาวัดเราเรื่องของ grammar นะครับมีทั้งคำว่า generate generate เติม s generating แล้วก็ to generate generate แปลว่าสร้าง อ่าแปลว่าสร้างหมดเลยนะครับเราจะใช้กับอะไรนะครับในประโยคนี้อ่ะเรามาดูประโยคกันนะครับ In an attempt the, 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 the sustainable energy the official try to use wind power with the public buildings นั่นหมายถึงอะไรครับในความพยายามที่จะอะไรครับ generate ที่จะสร้างถ้ามันแปลออกมาแล้วมีคำว่าที่จะนะครับนั่นก็คือคำว่าอ่า to generate นั่นเองนะครับ ที่จะสร้างนะครับข้อนี้ตอบ D dog นะครับอ่าคล้ายๆกับ อ่าคล้ายๆกับตัวนี้เลยนะ try to use พยายามที่จะอะไรครับพยายามที่จะใช้ wind power นะครับอ่าเรามาดูคำศัพท์ด้วยนะครับ sustainable แปลว่าที่ยั่งยืน อ่าที่ยั่งยืน energy แปลว่าพลังงานนะครับพลังงาน นั่นคือพลังงานที่ยั่งยืนก็คือไม่ได้ใช่เป็นพลังงานถ่านหินที่ใช้แล้วหมดไปหรือเป็นพลังงานจากน้ำมัน หรือฟอสซิลที่ใช้แล้วหมดไปพลังงานที่ยั่งยืนเช่นพลังงานของโซล่า พลังงานลมอะไรพวกนี้นะครับ อ่าแล้วก็ wind power ก็พลังงานลมนะครับ public building อ่า building แปลว่าอาคาร public แปลว่าสาธารณะนะครับ อ่าโอเคนะครับอ่าไปต่อกันเลย อ่าข้อยี่สิบเจ็ดครับ อ่ายี่สิบเจ็ด อันนี้เราจะต้องรู้จากความหมายของแต่ละคำนะครับเพราะว่าไม่เหมือนกันเลยนะครับไม่ได้วัดไวยากรณ์ด้วยนะครับ รู้วัดเรื่องของความหมาย meaning นะครับมีคำว่า produce อ่าคำว่า eats provides แล้วก็ aims นะฮะ อ่า produce แปลว่าผลิต อ่าผลิต eat แปลว่ากิน provide แปลว่าจัดหา จัดหาจัดให้ อ่าแล้วก็ aim แปลว่าเป้า ตั้งเป้าอ่าตั้งเป้า มาดูโจทย์กันนะฮะข้อนี้บอกว่า Fuji Restaurant in Phuket the, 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 to serve the freshness seafood this week ร้าน ฟูจินะครับในร้านร้านอาหารชื่อว่าฟูจิในภูเก็ตเนี่ย อะไรไม่รู้ที่จะเสิร์ฟอะไรครับ ซีฟู้ดที่สดที่สุด ในสัปดาห์นี้นะครับก็คือตั้งใจเสิร์ฟนั่นเองนะฮะถ้าดูตรงเนี้ย อ่าขอให้สองข้อเลยแล้วกันนะ provide แล้วก็ aim เนาะอ่าอันนี้ ได้สองข้อแต่ว่าถ้าจะเลือกเนี่ยขอเลือกตัวนี้แล้วกันนะฮะ aim ตั้งเป้าที่จะเสิร์ฟอาหารทะเลที่สดที่สุดในสัปดาห์นี้นะครับ อ่าโอเคนะครับ ไปต่อข้อ ยี่สิบแปด นะฮะ อ่าข้อ ยี่สิบแปด อ่าโอ้ข้อนี้วัดไวยากรณ์นะครับ apologies apologize apologizing ทั้งหมดนี้แปลว่า ขอโทษ อ่าแปลว่าขอโทษนะ apology เป็นคำนามนะครับ อันนี้เป็น verb อันนี้เป็น verb อันนี้เติม ing นะครับ อ่ะไปดูกันเขาบอกว่าอะไรครับ The manager held a conference to the, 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 for the defection of the products บอกว่าผู้จัดการได้จัดการประชุมขึ้นมาเพื่อที่จะอะไรครับ ขอโทษ เราเห็น to ตรงนี้อ่าเพื่อที่จะขอโทษ to ตรงนี้ต้องเป็น to to infinitive อ่า to infinitive ข้างหลังเนี่ย มันจะต้องเป็น verb อ่าเป็น verb ที่ไม่เติมอะไรเลยนะครับ ไม่เติม s ไม่เติม es ไม่เติม ing ไม่เติมอะไรเลยนะ เป็น verb base form infinitive นะครับ ข้อไหนครับที่ไม่เติมอะไรเลยก็คือข้อข้อ b boy นะครับอ่าข้อ b boy ไม่เติมอะไรเลยข้อนี้นะครับโอเคไปต่อนะฮะ ข้อ ยี่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบเก้า อ่า ข้อนี้วัด grammar นะครับ มี extending extend extends แล้วก็ extend เติม ed นะครับ อ่า โอเค มาดูโจทย์กันนะครับ อ่า during the spring A and J Plaza นะครับจุดจุดจุด is ours until ten p m on the weekend อ่า ในช่วง อ่า ฤดูสปริง เอ เจ Plaza นะครับ จะทำอะไรเนี่ย is out until ten p m อ่า on ถึง weekend เลยนะครับ จะขยาย อ่า ทั้งหมดเนี่ยแปลว่าขยายนะครับ เอ เจ Plaza เป็นประธานอยู่แล้วนะครับ ต้องหากริยาให้นะครับ กริยาตัวนี้ก็มีอยู่สองมี สาม ตัวที่จะเป็นกริยาได้นะครับ ก็จะมี extend อ่าแต่ว่าตัวนี้ถ้าจะเป็นกริยา ถ้า extending จะเป็นกริยาต้องมี verb to be เนาะอ่าแต่ว่าถ้ามันไม่มี verb to be มาให้นี่ที่เหลือก็ตรงนี้แหละครับ extend ตัวสุดท้ายนี่ตัดออกเลยครับ เพราะว่ายังมันอยู่ในช่วงของขยายนะครับ ยังไม่ได้เสร็จสิ้นการขยาย เอ เจ Plaza เป็นเอกพจน์นะครับ ฉะนั้นกริยาต้องเติม s นะครับ ก็ตอบข้อ C cat นะครับ อ่า โอเค ข้อสุดท้ายของวันนี้ข้อที่ สามสิบ นะครับ อ่า ข้อที่ สามสิบ บอกว่ายังไงครับ อ่า โอเค อ๋อ วัด grammar เราอีกแล้วนะครับ มีคำว่า instructive instruction นะครับ instructively นะครับ instructor นะครับ อ่า พวกนี้แปลว่า แปลว่า instruct เนี่ยแปลว่าพวกสร้างสร้างนะครับ หรือผู้สร้าง ผู้สอน อ่า ผู้สร้างผู้สอนนะครับ แปลว่าการสอนก็ได้นะ อ่ะ เรามาดูกันนะฮะ เราเห็นแวบแรกเนี่ยเห็น the ชัดเลยครับ the ต้องตามด้วยคำนามนะฮะคำไหนเป็นคำนามบ้างก็เนี่ยครับ เตอลงท้ายด้วย tion เป็นคำนาม ลงท้ายด้วย ter อ่าที่เป็นคนเป็นคำนามนะฮะเราก็มาดูกันว่า สรุปแล้วเนี่ยน่าจะใช้ tion หรือ ter นะครับอ่า due to his decades of experience Mister Smith was responsible for the training of the อ่า for new driver เนื่องจากประสบการณ์ที่ยาวนานเป็น สิบ สิบ ปีของเขา มิสเตอร์สมิธอ่าเป็นได้เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องของการฝึกอบรม อบรม instructors นะ อบรมผู้สอนอ่าอบรมผู้สอนจะเหมาะสุดนะฮะอ่าถ้าเราใช้ตัว B เนี่ยมันก็จะเป็นอบรมการสอนใช่ไหมมันก็จะแปลกๆทั้งอบรม ทั้งการอบรมทั้งการสอนนะครับอ่าข้อนี้ก็จึงเป็น instructor นะฮะการอบรมผู้ฝึกสอน การอบรมผู้ฝึกสอนสำหรับอะไรอะไรครับ new driver คนขับรถมือใหม่นั่นเองนะครับ ข้อนี้ตอบ D dog นะครับอ่าโอเค เรียบร้อย สามสิบ ข้อ ห้า ข้อวันนี้นะครับ ไปถึงข้อที่ สามสิบ กันแล้วนะครับ